มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน map High Roller Coaster on Roblox นะท่านผู้ชมก็คือมันเป็น map ที่ดูดีมีแต่รถไฟเหาะนะท่านผู้ชมเขาบอกว่าเป็นรถไฟเหาะที่สูงที่สุด โอ้ไม่ใครชอบเล่นรถไฟเหาะก็ฝากกดไลค์ให้ผมทีโอเคสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถไฟเหาะจัดไปมาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นกันเลยเออใครที่แบบกลัวรถไฟเหาะในชีวิตจริงนะก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นใน map นี้ได้นะท่านผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวเดี๋ยวอย่างแรกเดี๋ยวผมจะมาดูของว่ามันมีอะไรอันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อมันจะมีแผนที่ให้เราเว้ยมันจะบอกว่าตรงไหนมีอะไรนะท่านผู้ชมโอ้ my god โอ้มี วี ไอ พี ด้วยเหรอปุ่มด้านขวามือเราสามารถเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนหรือตอนกลางวันก็ได้นะเออโคตรดีเลยแล้วเราจะเล่นอันไหนก่อนดีเนี่ยผมจะเล่นไล่ตั้งแต่นี่ไปเลยดีดีป่าวะอันนี้คือเข้าไปเลยได้ปะเฮ้ยดูดีท่านผู้ชมรถไฟเหาะโอ้โหผมอยากเล่นเหลือเกินเอ้แล้วตรงนั้นมันขาดขาดยังไงอะเอาแล้วมันจะลงไปยังไงอะอย่าบอกนะลงน้ำมันล่องหนปะเนี่ยสวัสดีแก แกมายืนขายอะไรเราต้องไปหาอะไรเล่นแหละว่าแต่ทางเข้ามันอยู่ไหนวะตรงสีชมพูเนี่ยไหนเราดูแผนที่ดิตรงสีชมพูที่เราเล่นนั่นอันไหนวะ upside down นี่เหรอใช่ปะเออนี่ไงใช่ใช่เอ้ยรอด้วยรอด้วยผมนั่งหน้าเลยโอ้โหมันกลับหัวโอเคท่านผู้ชมเราจะทำใจไปด้วยกัน นี่ผมจะลองเล่นมุมมองนี้นะเว้ยมันจะได้สมจริงลงไปดี มันไหลไปแล้วท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหดูดิดูดิ เฮ้ยดูดิอู้ พูดแต่ด้านล่างนึกว่าเป็นน้ำมันไม่ใช่นี่หว่าโอ้ โอ้เอ้ยมีหยุดมีชะลอมีชะลอไหนผมลองเล่นมุมมองเนี่ย เฮ้ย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 ดูดิดูดิ โอ้พยายามหันกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าทำไมมันไหลกลับอ่ะ ไม่ไปเหรอ บั๊กปะเนี่ย เหมือนจะบั๊กเพราะว่าดูดิมันยังค้างอยู่นั่นเลยท่านผู้ชมผมถึงกับรีตัวเวรกรรมโอ้โหแต่ผมจะลองเล่นอันนี้ว่ะ Giant อะไรเนี่ยใช่ไหม Giant Drop Tower อ้าว แต่ทำไมผมกระเด็นนะโอเคผมขอเดินลอดช่องตรงนี้ไปแล้วกันเฮ้ยเราจะเล่น Giant Tower นี่เราต้องทำไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ามันไม่ใช่อันนี้นี่หว่าผมผมนึกว่ามันเป็นอันเนี้ยอันนี้มันเหมือนเครื่องเล่นอะไรที่มันขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ลงอะท่านผู้ชมผมผมไม่รู้ชื่อเว้ยมันจะทิ้งดิ่งแล้วสุธาลงมานะ เนี่ยถ้าเราเล่นโอ้เล่นมุมมองนี่สมจริงนะเนี่ยเหมือนได้ออกไปเล่นจริงๆเลยโอ้ท่านผู้ชมมันจะเอาเราขึ้นสูงมากดูดิโอ้มันโคตรสูงเลย <laughs> แล้วมันก็จะดิ่งลงมานะท่านผู้ชมนะดูดิสวนสนุกมีอะไรอีกตั้งมากมายโอ้โหอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้รถไฟเหาะอะไรวะเนี่ยเป็นเส้นๆเนี่ยไปดวงจันทร์ปะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมจะลองเล่นไปทุกอันเลยดีกว่าเว้ยเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นอันนี้ไปก่อนดูดิท่านผู้ชมมันจะขึ้นไปสูงแล้ว โอ้โหไม่ชอบความสูงเหลือเกินมันจะขึ้นไปถึงไหนเนี่ย น่าจะถึงยอด ถึงยอดเลยปะถึงตรงเนี้ยแล้วมันก็จะดิ่งลงไปนะใช่ไหมดิ่งดิ ดิ่งยังขาสั่นไปหมดแล้วเนี่ย ขาฉันสั่นไปหมดแล้วดิ่งลงหนึ่งสองเอ้ยดิ่งลงแล้วท่านผู้ชมวู้คนเร็วคนเร็ว อู้อู้ดิ่งลงเร็วมากแต่ตอนขึ้นแบบช้า พอแล้วอันเนี้ยไปเล่นอะไรต่อดีวะ รถไฟเหาะรถไฟเหาะอันนี้มันจุดขึ้นมันอยู่ไหนวะน่าจะ rainbow หรือเปล่าใช่ป่ะจะเขียนว่า rainbow rainbow อยู่ทางไหนวะ rainbow น่าจะอยู่ทางนู้นตรงสีน้ำตาลโอเคผมเห็นละอันนี้ก็จะมีร้านอะไรต่างๆนะท่านผู้ชมสวัสดีพี่เลโก้อันขาวๆนะเหมือนจะขึ้นตรงนี้หรือเปล่าเขียนว่า rainbow แต่ทำไมอ๋อมันจะเป็น rainbow ด้านนู้นอู้ไหลลงแล้วท่านผู้ชมโคตรแรงถ้าเราจะขึ้นเราต้องรอคิวเว้ยแล้วผมจะลองมาขึ้นดูท่านผู้ชมอู้ผมต้องรอคิวอะตอนไหนจะมาถึงวะ มันวนหลายรอบอยู่นะอันเนี้ยเออว่าถือว่าน่าสนใจเว้ยโอ้นานๆทีจะได้มาเล่นอะไรแบบนี้ผมก็ชอบเลยนะเว้ยอุ้ยแต่ด้านนู้นอะไรวะนั่นมันพันกันไปหมดเลยรางรถไฟเหาะท่านผู้ชมน่าจะมาถึงเราแล้วมันจะมันจะมาถึงแล้วหรือเปล่าแต่ทำไมไม่มีคนในเซิร์ฟเลยวะน่าจะมีนะ <laughs> มีสี่ห้าคน นี่มันไหลมาถึงนี่แล้วฉันต้องรอคิวโอเคมาแล้วท่านผู้ชมเรารอขึ้นได้เลยปะเนี่ยผมนั่งเลยแล้วกัน นั่งรอเลยเฮ้ยมันน่าจะไปเลยหรือเปล่าไปเลยหรือเปล่าในผมจะเล่นมุมมองมุมมองนี้นะ มันจะได้สมจริงเว้ยเอ้เราเล่นขาลงดีวะ เดี๋ยวให้มันขึ้นไปก่อนทำไมมันไหลช้าจังอะ คือไหลตามแรงโน้มถ่วงอู้ขึ้นไปแล้วท่านผู้ชม โอ้มันมีโซ่ดึงเหมือนชีวิตจริงเลยแต่ชีวิตจริงผมไม่เคยเล่นนะแต่ผมอยากลองเล่นอยู่เว้ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง จะอ้วกหรือเปล่า <laughs> ชีวิตจริง แต่ในเกมนี่ยังเวียนหัว <laughs> ท่านผู้ชมมันจะลงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไหลไปไหนโอ้ โคตรชันโคตรชันดูดิอู้ อู้เข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์ขึ้นไปโอ้โหมองไม่ทัน เนี่ยเดี๋ยวมองไม่ทัน มุมกล้องผมพันกันไปหมดแล้วโอ้ <laughs> เฮ้ยตีลังกาโอ้ไม่ไปแล้วดูดิดูดิเฮ้ยไปแรงมากอันนี้น่าจะไม่บักเหมือนอันสีชมพูนะ เฮ้ยชะลอชะลอแล้วก็ลงอีกทีนี้ เออ ลงไปอันนี้ช้าๆอุ้ยมีขึ้นด้านนู้นอีกเหรอ อ้าวไม่ใช่คนละรางเวรกรรม อ๋อก็มาไต่ร้านค้าพวกนี้แล้วก็ถึงตรงนู้นเออว่ะน่าสนใจ อันนี้ไงมีผู้คนเข้ามารอคิวเว้ยอะไรเนี่ยได้บวกหนึ่ง point ด้วยเหรอ อะไรวะบวกหนึ่ง point อะไรเนี่ยไหนอะ point คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมเดินกับรางมันมีคนไปกด spawn ใหม่เวรกรรม อย่างนี้ก็ได้เหรอเอาแต่ด้านนั้นเป็นอะไรอะ bug ปะเนี่ยทำไมมันห้อยตรงเตงอะไรแบบนั้นถ้าผมอยากเล่นอันนี้ผมต้องทำไงวะ High Roller Coaster on Roblox อันนี้เหมือนจะเป็นอันใหม่หรือเปล่าวะแต่ทำไมมันสูงจังอะอันเนี้ยคืออะไรอะเฮ้ยมันสูงขนาดนี้เลยเหรอคุณดาวสี่นาทีกดมาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยมามาเจ้าแม่สาวน้อยนี่เจ้าแม่สาวน้อยโอเคผมได้เพื่อนร่วมทางแล้วเอาเขาจะมานั่งกับผมเหรอทำไมเขาตกราง เฮ้ยเบคอนว่ะท่านผู้ชมเอาเอา บั๊กเหรอเนี่ยไม่นะเอาถึงจะบั๊กแต่ก็ไปได้ <laughs> เฮ้ยมันจะไปไหนเนี่ยท่านผู้ชม เฮ้ยล้อล้อมันพลิกแบบนี้หุ้ยหุ้ยโคตรสูงโคตรสูงดูดิดูดิท่านผู้ชมเล่นมุมนี้โอ้โห อันนี้คืออะไรคือสิบเปอร์เซ็นต์เหรออุ้ยแสดงว่ามันมีสูงกว่านี้เหรออุ้ยออกนอกโลกเลยปะเนี่ยโอ้อย่าบอกนะต่อไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหก็จะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราจะรอดูไปเรื่อยๆว่ามันจะพาเราไปไหนวะเฮ้ยน่าสนใจดีเว้ยไปแล้วไปไหนไม่รู้ แปดสิบแต่เหมือนจะมองเห็นอะไรวะท่านผู้ชมวะอ๋อดวงจันทร์วะเนี่ยดวงจันทร์จำลองเหมือนในแมปว่าเขาเขียนว่าอัปเดตอะไรหรือเปล่า เป็นแบบอัปเดตดวงจันทร์โอ้โหท่านผู้ชมผมมองไม่เห็นด้านล่างเลยโอ้โหผมคือนักสู้แล้วเนี่ยผมมันถึงนี้ได้ไงวะเนี่ย แต่ผมก็ต้องลงไปอีกนะ <laughs> แต่ขาลงน่าจะเร็วกว่าขาขึ้นนะเว้ยแต่ผมไม่รู้ว่ารถบัสมันจะทำให้ผมตกหรือเปล่า อู้ถึงดวงจันทร์แล้วเหรอเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมนักบินอวกาศอยู่นู่นอ้าวแต่ตอนนี้มันมันหยุดคืออะไรอะรถไฟหยุด เอาแต่ไปต่อได้เอาแต่ผมนั่งมันมันหยุดถ้าผมออกมันวิ่งอ้าวไม่วิ่งเวรกรรมซวยละ ไปแล้วไปแล้วท่านผู้ชมรถไฟ ผมนั่งดิ สรุปจะบั๊กหรือจะไปเนี่ยเฮ้ยมันไปแล้วสรุปจะบั๊กหรือจะไปเนี่ยเฮ้ยไปแล้วท่านผู้ชมไม่บั๊กแล้วตอนนี้ผมไม่ได้นั่งอยู่ด้านหน้านะผมนั่งอยู่ตรงกลางกลัวมันบั๊กอีกเว้ยแต่ผมไม่แน่ว่าคนไปสปอนใหม่มัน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 จะลบออกหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยท่านผู้ชมไหลลงไปแล้ว เราจะกลับสู่โลกแล้วตอนนี้เรามาเที่ยวดวงจันทร์ เหมือนรถไฟจะบั๊กวะเมื่อกี้วะแต่ผมไม่เป็นไรผมจะมาเล่นด้านนี้ก่อนเอ้ยไม่รอเลยอ่ะ โอ้พุ่งไปนู่นแล้วเออนี่ไงที่ขึ้นตรงเนี้ยมันอยู่ตรงนี้นี่หว่าผมจะเล่นไปมั่วแล้วตอนเนี้ยที่เขาบอกว่ามัน speed เหรออันนี้ไหนๆมันจะ speed ยังไงไปดิอย่าบอกนะพุ่งไปเลยนี่มีไฟเหลืองไฟเขียวไฟแดงด้วยเหรอหนึ่ง สองอย่าบอกนะโดนอันนี้แล้วมันพุ่ง อู้พุ่งจริงนะผู้ชม โอ้ โอ้ เวอร์วังอลังการอู้ โอ้ดูดิดูดิดูดิอุ้ยเข้าอุโมงค์ ความเร็วสูง ตกรางนี่ฮาเลยนะ ฮะ เร็วจังวะ มาถึงจุดเริ่มต้นแล้วเหรอเฮ้ยโคตรแรงโคตรเร็วโคตรแรงโคตรอันตราย แต่ด้านนี้เป็น วี ไอ พี ป่ะท่านผู้ชมเราต้องเติมเงินหรือเปล่าวะไม่เป็นไรฉันไม่เล่น วี ไอ พี ฉันจะเล่นอันนั้นได้ไหมอันนั้นอันนั้น เอ บี ซี ไม่ใช่ละผมไปไม่ได้ผมจะเล่นอันนู้นไม่ได้เออโหโหโอ้โหเติมเงินเฮ้ยสวัสดีเบคอนวิ่งไปไหนอะผมจะไปโซนด้านนู้นท่านผู้ชมอันสีน้ำตาลเว้ยไม่ได้เล่นเลยไหนดูแผนที่ดิดูไม่ออกแล้วอันไหนอยู่ไหนวะ <laughs> มั่วซั่วเฮ้ยไข่แวบๆเมื่อกี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองมาเล่นอันสีน้ำตาลนี่ดูนี่ออกแนวในเขาในในอุโมงค์ในถ้ำมาเลยจะบอกนะมีผีแห่มานี่เรียบร้อยเลยนะเอ้ยรอด้วยดิ รอด้วยเจ้าแม่สาวน้อย <laughs> ไปแล้วท่านผู้ชมมาแล้วมันจะไปตอนไหนเนี่ยทำไมมันเฉื่อยจังวะไหวปะเนี่ยไปดิไปหรือยังเอ้ยเอ้ยมันจะเข้าอุโมงค์เว้ยมีผีปะวะเนี่ยท่านผู้ชมอ้าวถ้ำผมก็นึกว่าไกลเวรกรรมแค่เนี้ย แล้วก็ดึงกระชากลากเลยขึ้นไปโอ้อันนี้ค่อนข้างสูงนะแต่อันนี้เป็นของ วี ไอ พี หรือเปล่าเนี่ยรางเหลืองๆเขียวๆโซนด้านข้างข้างมือขวาผมเนี่ยโอ้เสียดายไม่ได้เล่นขึ้นไปแล้ว อันนี้มันขึ้นช้าจังวะเพิ่ม speed แล้วเนี่ยใส่เทอร์โบติดติดเทอร์โบได้ปะ <laughs> ไม่งั้นจะไปถึงสักทีไปดึงกระชากลากเลยเฮ้ยอันนั้นอะไรเนี่ยใครไป จุดไฟก่อไฟอะไรอยู่นั่น <laughs> ไปนั่งอยู่คนเดียวเฮ้ยท่านผู้ชมไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นมุมมองนี้กันไม่มีต้นไม้แห้งแล้งต้นไม้ไม่มีใบ โอเคอันนี้มันจะพุ่งลงนะท่านผู้ชม เรามารอชม ความหวาดเสียวระดับไหนวู้ชันมาก อู้ดูดิดูดิดูดิไปแล้วไปแล้วอู้ไม่โอ้ โอ้ โอ้ ขึ้นอีกท่านผู้ชมลง เฮ้ยท่านผู้ชมเข้าถ้ำเข้าถ้ำ อุ้ยมืดมืดมืดอุ้ย มีแสงสีด้วยทำดีนะเนี่ยโอเคเข้าถ้ำแล้วก็มืดสว่างอ้าว แล้วก็ไปน่าจะถึงจุดเริ่มต้น ฮะอ้าวผมนึกว่าบั๊กโอเคเราวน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 อุ้ยท่านผู้ชมมีวนด้านในด้วยมีหลอดไฟ โอ้ ดูดิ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  โอ้โห อ้าวอย่าบอกนะจอด หนึ่ง point แล้วก็ถึงจุดเริ่มต้นวะเร็วจัดผมโดดลงตั้งแต่ตรงนี้เลยดีกว่า bye bye เจ้าแม่สาวน้อยฉันไปแหละจะไปเล่นนั่นต่อไปอุ้ยด้านนู้นน่าสนใจว่ะท่านผู้ชมไกลๆเราขอมาเล่นด้านนี้ก่อนอันนี้เป็นรางแดงนะท่านผู้ชมผมยังไม่เคยมาเลยมันไกลมากเลยนะมันไกลจากจุดเริ่มต้นเรามากเลยเราต้องวิ่งจนขาลากกันเลยทีเดียวกด spawn ไปเลย ได้ปะเฮ้ย spawn มาแล้ว spawn มาปุ๊บมันมันกะจะไปอย่างเดียวเลยเหรอ <laughs> ไม่รออะไรเลย ผมว่าจะนั่งด้านหน้าเพราะโอ้โหผมได้นั่งตรงกลางแต่ก็ไม่เป็นไร บรรยากาศเหมือนกัน อันนี้รีบมากอันนี้เฮ้ยรางมันเล็กดีจังวะโอ้โหโอ้โหไม่ไม่ตกนอกแมปแน่นะอันนี้เฮ้ยเฮ้ยอันนี้โคตรพลิ้วท่านผู้ชมดูดิ อย่างพลิ้วเลย อ๋อนี่เป็นแบบไต่เขานะท่านผู้ชมนะ โอเคโอเคอ้าว สุดแค่เนี้ย ถึงแหละ ถึงเส้นชัยเร็วมากเลยวันนี้น่าสนใจท่านผู้ชมสีขาวเนี่ยจะบอกนะมีสไลเดอร์ลงมาเหรออันนี้อันนี้คือทางออก อันนี้คือทางเข้า เข้าทางออกได้ไหมไม่น่าได้เพราะว่ามันเป็นสไลเดอร์ เราจะขึ้นบันไดเลื่อนไป อีบันไดเลื่อนโอเคโอ้โหโคตรเร็ว <laughs> เร็วมาก เลื่อนไปไหนเนี่ยขึ้นเขา ไอ้ผมก็ชอบแบบนี้แล้วมันดีเว้ยแต่เสียทีรถรถมันชอบบั๊กบางที อ๋อนี่เป็นสไลเดอร์อันนี้กด มันจะมีอะไรออกมามีอะไรออกมาอ๋อเราจะสไลด์ลงไปท่านผู้ชม เฮ้ยอันนี้น่าสนใจว่ะ บังคับได้ปะเนี่ยบังคับไม่ได้นะ กดเบรกกดอะไรก็ไม่ได้ โอ้โห โคตรดีโคตรดี เหลืออันไหนอีกวะที่เรายังไม่ได้เล่นวะ น่าจะเล่นครบทุกอันหรือยังเนี่ย ไม่รู้แต่ตอนนี้ผมขอสนุกกับอันนี้ก่อน โอเคท่านผู้ชมหุ้ยนี่แผ่นใสผมนึกว่าแมปขาด นึกว่ากระดานลื่นมันขาดเมื่อกี้โอเคโอเคท่านผู้ชมเราต้องไปตามล่องนี่ อย่าตกนะเว้ย อย่าตกนะเว้ยอย่าบักนะเว้ย ไม่บักแน่นะแก เฮ้ยมีเข้าถ้ำด้วยเหรอ โอ้น่าสนใจ เราจะไปเข้าถ้ำแล้วท่านผู้ชมอยู่ด้านนู้น ทำไมมันสั่นๆไปเนี่ย อู้มรกตเต็มเลย แสงสี ไปแล้วท่านผู้ชมอู้เจอน้ำตกด้านนู้นโคตรสวยอุ้ยอันนี้รางใสเว้ยรางใส เอามันจะมาโผล่ถ้ำเหมือนเดิมโอ้ยอันนี้จะโดนหัวใช่ไหมเนี่ย โอเคโอเคโอเคสไลด์ไป อุ้ยถือว่าอ้อมไกลอยู่นะเนี่ย อ๋อแล้วก็จะไปโผล่ทางออกนั้นพอดีเว้ย เออว่าอุ้ยอันนี้ไกลอยู่นะท่านผู้ชม โคตรไกลโคตรไกล ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสไลด์ลงสไลด์ลง ปังเรียบร้อย โอ้โหไม่ปลอดภัยเลยเครื่องอันนี้ชนกับผนังกำแพงเวรกรรมในดูแผนที่อันไหนเรายังไม่ได้ไปเล่นวะ ท่านผู้ชมผมรู้แล้วจะไปเล่นอะไรเนี่ยตรง สีดำๆนี่ผมยังไม่ได้เล่นหรือเปล่าโอ้โหมันเป็นรูปหัวกะโหลกไม่น่าไว้ใจเลยโอเคผมขอนั่งไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวทางมันจะไปสิ้นสุดตรงไหนเนี่ยอันเนี้ย เฮ้ยมันพุ่งไปแบบนี้เลยเหรอ อ้าวเรียบร้อยหลุดโลกเวรกรรมอันนี้ <laughs> ผมน่าจะเล่นครบทุกอันแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเออว่าท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบรถไฟเหาะก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นกันนะเว้ยเออถือว่าน่าสนใจดีนะแต่เสียทีบางอันมันชอบบั๊กแต่ก็บั๊กไม่เยอะนะ เออว่ะดีดีดีโอเคนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย ชอบเหลือเกินแบบนี้ไปเร็วไปเร็ว